กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองก็จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของแม่น้องชมพู่กันนะครับ ล่าสุดวันนี้นะครับทางคุณแม่น้องชมพู่นะครับ ได้ออกเดินทางไปธุระข้างนอก ซึ่งทางโซเชียลก็คาดเดาเอานะครับว่า แม่น้องนะครับคงไปทำธุระหาทนายความนะครับ เพราะแม่น้องทนไม่ไหวแล้วนะครับ ที่จะเตรียมฟ้องเพจบางเพจ ที่ชอบว่าคุณแม่นะครับ ซึ่งคุณแม่น้องเองนะครับ ก็ได้บอกว่าความอดทนของคนเรามีขีดจำกัดนะครับ ซึ่งหนึ่งในเป้าหมายที่คุณแม่น้องจะฟ้องนะครับ ก็น่าจะเป็นน้องจักรีนะครับ และล่าสุดทางน้องจักรีเองนะครับ ก็ได้มีความเคลื่อนไหวนะครับ เพราะค่อนข้างจะทำให้เสียเวลา ถ้าศาลยกฟ้องอีกทีนะครับ น้องจักรีจะฟ้องกลับคุณแม่น้องบ้างนะครับ โทษฐานทำให้เสียเวลาและเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากในการเดินทาง และทำให้เสียชื่อเสียงด้วยนะครับ และทางน้องจักรีเองนะครับ ก็ได้มีการเตรียมทนายความเอาไว้แล้วด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบเสื้อให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแตนด้านหลังนะครับ และด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับเสื้อนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้กับป้าคนละตัวนะครับ